สวัสดีครับ ท่านผู้บริหาร เพื่อนพนักงาน PEA ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน PEA Banphai ได้น้อมนำนโยบายของท่านผู้ว่าการ ท่านผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต มาดำเนินการ ในด้านกิจกรรม ห้าส ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เราได้ปรับปรุงฟรอนต์ออฟฟิศ บอร์ดข่าวสารหน้าอาคารสำนักงาน ติดตั้งกล่องไฟป้ายโลโก้ใหม่ที่ดาดฟ้า ติดตั้งธงประจำชาติอาเซียน ก่อสร้างห้องน้ำบริเวณนอกอาคารสำนักงาน ปรับปรุงฉากหลังห้องประชุมไผ่หยกชั้น สี่ จัดมุมพิเศษสำหรับผู้ใช้ไฟ ปรับปรุงจุดติดตั้งแผนผังผู้บริหารใหม่ ปรับปรุงห้องเวรแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง โดยเน้นให้พนักงานช่างที่มาอยู่เวร มีความสุขที่ได้มาอยู่เวร ส่วนในเรื่องฟรอนต์ออฟฟิศนั้น มุ่งเน้นให้ผู้ใช้ไฟมีความสุข ประทับใจกับการที่ได้มาใช้บริการที่สำนักงานของเรา ผู้ใช้ไฟที่หงุดหงิด เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะรู้สึกผ่อนคลายลงทันที และพนักงานของเราก็จะมีความสุขด้วยเช่นกัน นั่นคือวัตถุประสงค์ที่เราต้องการครับ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหาร เพื่อนพนักงาน PEA ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชมภาพต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นในลำดับต่อไป ขอบคุณครับ
อาจจะมีใครที่เคยสับสน
PEA Banphai ได้ดำเนินการปรับปรุงในส่วนของฟรอนต์ออฟฟิศให้มีความสวยงาม ดูดี และทันสมัย เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้ไฟที่มาใช้บริการ
คิดจะหนีหน้าผู้คน ด้วยวงแขนและเพียงมือสอง โอบประคองหัวใจเจ็บช้ำเส้นทางนั้น
บริเวณนี้คือส่วนของบอร์ดข่าวสารที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้ไฟได้รับความรู้และข่าวสารเกี่ยวกับการใช้ไฟ
แย้มบานในใจแห่งผู้คน ที่ทุกทน
PEA Banphai ได้ตอบสนองนโยบายของท่านผู้ว่าการ Rebranding PEA โดยการติดตั้งป้ายโลโก้ Rebranding PEA บนดาดฟ้าของอาคารสำนักงาน
นั้นแทนความงามแห่งน้ำใจ
นอกจากนั้น PEA Banphai ยังได้ติดตั้งธงประจำชาติสมาชิก เอ อี ซี เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ต้อนรับการเปิดประชาคมอาเซียนอีกด้วย
ในแสงตะวัน
บริเวณนี้คือห้องน้ำภายนอกอาคารที่ได้ทำการก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ไว้สำหรับผู้ใช้ไฟที่มาติดต่อขอใช้บริการ ได้ตกแต่งบริเวณโดยรอบให้ดูสวยงาม และถูกสุขลักษณะ
好きで
PEA Banphai ได้ทำการปรับปรุงห้องประชุมไผ่หยก โดยในส่วนของฉากหลังของห้องประชุม ให้ดูดี สวยงาม และมีความทันสมัย
その肩に優しい春の雨、頬流れる涙。
และนอกจากนั้น PEA Banphai ยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ใช้ไฟที่มาใช้บริการ PEA Banphai จึงได้จัดมีมุมพิเศษสำหรับต้อนรับผู้ใช้ไฟอีกด้วย
永遠に
PEA Banphai ได้ดำเนินการปรับปรุงแผนผังผู้บริหารใหม่ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม สวยงาม และมีความทันสมัย
愛してくれるでしょうか。
และบริเวณนี้คือส่วนของห้องแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ที่ได้ทำการปรับปรุงขึ้นมาใหม่ โดยได้ดำเนินการปรับปรุงในส่วนของหน้าห้อง ให้ดูดี สวยงาม และมีความเป็นระเบียบ
さゆえ人は愛する。
PEA Banphai มุ่งหวังให้ประชาชนผู้ใช้ไฟที่มาใช้บริการ มีความสะดวกสบาย และประทับใจในการมาใช้บริการ และเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา PEA ให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ
花は花よ、いたずらに舞う。黒อันดีงามคงอยู่ด้วยความสดใส คือดอกไม้ของน้ำใจ งดงามเพียงใดให้แก่กัน